แม่ FC แฟนคลับช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะ ว้าวว้าวว้าวทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ มีข่าวดีมาแจ้งพ่อพ่อแม่แม่อีกแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าวนะคะ ดีใจนะคะเนาะ เออสองหนุ่มหนึ่งสาวนะคะอุ้ยน่ารักมากๆเลย ว้าวสาวสวยของเราแต่งตัวสวยมากเลย ว้าวว้าวว้าว น่ารักมากๆเลยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย นี่นะคะ ก่อนจะไปชมเทปบันทึก ภาพไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตออกอากาศช่องเวิร์กพอยต์23วันนี้เรามีโชว์พิเศษ มนต์รัก เอ้ยไหนคะโชว์พิเศษมนต์เสียงเพลง โชว์โดยชันพร้อมแก้ม ให้ได้ชมกันวันพฤหัสที่ 18 กรกฎาคมนะกค67 เวลา 19.00 น ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเท่านั้นนะคะไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตนะคะไรอันกาดบัณฑิตนะคะไรอัน ชนเอฟอร์มชนพิวัน สันพงศธรยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมเด้ออย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ อย่าละโอกาสอันดีงามนะคะ สวยงามมากๆเลย ผู้สาวเราแต่งตัวสวยๆนะคะ สาวน้อยนะคะ สุโขทัยศิลปินคนล่าสุดของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อวานวันไหนเนี่ยไปดูรายการนะคะเนาะแม่แม่เอ้ยนะคะน่ารักมากๆ ลูกสาวนะคะ มีหลังไมค์มีใครไม่รู้แซวนะคะ <laughs> ได้ย่าไปดูรายการนะคะเนาะ ไปดูรายการของคุณตั๊กหรือชื่อรายการอะไรนะคะ สัมภาษณ์อันน้องแก้มนะคะโอ้ยนางอย่างสวยเนาะค่ะสวยงามนะจ๊ะ ไม่ให้หนุ่มๆอด หยอกหลังไมค์ ได้ยังไงนะคะ <laughs> ขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวที่ให้โอกาสนะคะ ลูกสาวนะคะ สุโขทัยนะคะ แล้วก็มีนะคะ สองหนุ่มนะคะที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ หัวเราะกันแทบตายนะคะ อันไหนเมื่อเช้าค่ะรอชมรอชมนะคะแอดย่าถ่ายคลิปอยู่นะ หัวเราะมีไหนแล้วไม่รู้นะคะ คนบางคนยังไม่ได้ ปล่อยนะคะเนาะคนบางคนนะคะ นะน่ารักมากๆนะคะเนาะ กลัวเครื่องบินนะจ๊ะ น่ารักนะคะ รอชม รอชม พ่อๆแม่ๆเอ้ยนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ พ่อๆแม่ๆ โอ้ยนะคะ คงน่ารักมากเลย ลูกสาวแต่งตัวสวยๆนะคะเนาะ เขาเรียกว่าแต่งเหมือนกับเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนแอดย่าชอบดูหนังนี้นะคะ ดูหนังแขก แต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ โอ้ยนะคะ รอชม รอชมนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ดูไปหัวไปนะคะ น่ารักที่สุด สาวน้อยสุโขทัย สาวน้อยสุโขทัย ลูกแม่เดือน ลูกแม่เดือน กลัวเครื่องบินเฉย <laughs> นี่แหละค่ะเนาะ น่ารักนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะคะ <laughs> มีการแซวนะคะเนาะ แซวนะคะ แซวผู้สาวนะคะ <laughs> อ๋อ คุณตั๊กเนาะถามนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลย น่ารัก น่ารักนะคะ <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ พ่อๆแม่ๆ สาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามเนอะ คงจะสวยมากเลยค่ะ พ่อๆแม่ๆ ดูการแต่งตัวทั้งหล่อทั้งสวยนะคะ สองหนุ่มหนึ่งสาวนะคะ โอ้ย ข่าวดีนะคะ สุดเซอร์ไพรส์นะคะ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีอะไรดีๆ ให้แม่ๆ FC ได้รับชมตลอดนะคะ รอชม รอชมจ้าค่ะ รอชมค่ะ เราต้องสนับสนุนให้เติบโตไปด้วยกัน ติดตามกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือมินิคอนเสิร์ต เพลงอะไรนะคะ ขอให้ติดตามและเป็นกำลังใจ อย่าลืมช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปรับชมนะคะ ศิลปินยุ้งข้าวที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พ่อๆแม่ๆ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ น่ารักเป็นที่สุดนะคะ คลิปนี้อาญาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจนะคะ ให้สองหนุ่มหนึ่งสาวศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ